สวัสดีค่ะ นี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะมาดีดกีตาร์ร้องเพลงกันนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงไม่บอกเธอนะคะของเอ่อวง Bedroom นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลย อยากแค่อยากเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ แต่ฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอพอรู้จักแค่อยากจะทักทายแต่พอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ แค่อยากลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้จะคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสร้างความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ จริงๆแค่อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัย กับคำนั้น อันเหลือเกินต้องเก็บไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจ ก็กลัวว่าจะพูดไป ก็กลัวว่าจะต้องเสียใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้จะคงจะเดินหนีไป ดีพอแล วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงให้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสร้างความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนที่ใจไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงจะรู้ ในความห่วงใยที่ฉันมีอะไร ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ในความเป็นจริง ว่าฉันคิดอะไร หนึ่งคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะทำความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆ บอกว่ารักจะได้ยินหรือไม่ จะฟังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปดีกีตาร์ร้องเพลงนะคะ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ช่องเจ๋งเป้ง Amazing บ๊ายบายนะคะ อ๋อดื่ม
<laughs>